สวัสดีครับท่านผู้ชมผมชื่อนายนะครับ วันนี้เราก็มีวิธีการทำให้หน่อไม้ออกนอกฤดูกาลมาฝากนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับรดน้ำนะครับ นำถังน้ำตักแล้วก็รดรอบๆต้นให้ดินมันชุ่มนะครับ เสร็จแล้วก็นำจอบนะครับ มาขุดดินนะครับ ถ้าใครไม่ชอบวิธีนี้ก็นำกระสอบทรายมาวางรอบๆก็ได้นะครับ ให้ห่างจากต้นประมาณ2 คืบนะครับ นี่ ขุดดินนะครับ นี่ปึ๊บปึ๊บเนี่ยขุดดินเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย ขุดดิน แล้วก็ วางรอบๆต้นเลยนะครับ วางรอบๆต้นรอบๆเลยนะครับ ให้เป็นเลขศูนย์เลย สูงประมาณ1 คืบนะครับ นี่เอาดินสูงประมาณ1 คืบนะครับ ขุดดินเลยนะครับ นี่ ประมาณห่างจากต้นประมาณ2 คืบนะครับ ความห่างแล้วก็ความสูงก็ ของดินนะครับ สูงประมาณ1 คืบนะครับ เสร็จแล้ว ขุดดินรอบๆนะครับ เป็นเลขศูนย์ครับ รอบๆต้นไว้เลย เสร็จแล้วนะครับ ใครมีฟางก็เอานำฟางมากบนะครับ หรือว่าไม่มีฟางก็นำใบไผ่นะครับ มากบรอบๆต้นนะครับท่านผู้ชมนะ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นเสร็จแล้วก็นำสายยางมาเปิดน้ำใส่ได้เลยนะครับ หรือถ้าใคร สายยางไม่ถึงนะครับ ติดสปริงเกอร์ครับ เป็นวิธีการแก้ไขนะครับ หรือถ้าใครมีแค่กอสองกอและสายยางมันถึงก็เปิดสายยางใส่ต้นได้เลยนะครับ วิธีนี้ทำให้ความชุ่มชื้นมันอยู่นะครับ เปิดน้ำให้เต็มนะครับ เปิดน้ำให้เต็ม รอบๆที่เราทำคันดินไว้ พอเต็มเสร็จแล้ว ต้นไผ่ก็จะทำการดูดน้ำของมันกินเองนะครับ เปิดอาทิตย์ละ2 ครั้งนะครับท่านผู้ชมนะ อาทิตย์ละ2 ครั้ง เราเป็นเพียงแค่การแนะนำวิธีนะครับ เราจะไม่เห็นผลในตอนนี้นะครับ แต่ไม่เกิน1 เดือนรับประกันว่าถ้าคุณใช้วิธีนี้ คุณจะได้ผลแน่นอน และการทำคันดินรอบๆก็คือจะประหยัดน้ำครับ แต่ถ้าน้ำคุณไปไม่ถึงแนะนำให้ติดสปริงเกอร์ครับ วิธีการของผมคือขุดคันดินนั่นเองครับ แล้วก็เปิดน้ำใส่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ